โรงงานหลายแห่งของจีนเริ่มผลิตสินค้าสำหรับเทศกาลตรุษจีนในปีหน้า ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในมณฑลซานตงทางตะวันออกของจีน มีครัวเรือนร้อยละ หกสิบ ที่มีส่วนร่วมในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลตรุษจีน โดยโรงงานในท้องถิ่นกำลังผลิตสินค้าตามคำสั่งซื้อ
到了
ผู้จัดการฝ่ายผลิตบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งการผลิตอย่างเต็มที่
这个十月份，订单已经爆满，已经满负荷。今年的订单特别的多，比去年的
โดยปีนี้มีคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง
订单量翻了一点五倍。
หนึ่งจุดห้าเท่า ขณะที่โรงงานหลายแห่งเริ่มขยายตลาดผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ ทำให้ยอดขายของเทศกาลตรุษจีนจึงสูงกว่าปีก่อน อย่างโรงงานในเมืองอี้หวู่ มณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีน มียอดคำสั่งซื้อจำนวนมาก เจ้าของร้านที่อี้หวู่ International Trade Market บอกว่า ตอนนี้โรงงานให้พนักงานกว่า สองร้อย คน ทำงานเต็มที่เพื่อผลิตสินค้าให้ทันตามคำสั่งซื้อ ขณะที่ตัวแทนจำหน่ายเตรียมออกแบบผลิตภัณฑ์สำหรับเทศกาลตรุษจีนปีใหม่นี้ เจ้าของร้านอีกคนก็บอกว่า
今年已经我们已经包括外贸，外贸都有好单。
มีผลิตภัณฑ์ใหม่มากกว่าพันรายการที่ช่วยดึงดูดผู้ซื้อจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีเจ้าของธุรกิจอีกหลายคนกำลังเตรียมผลิตภัณฑ์สำหรับตรุษจีนที่จะมาถึง
我们的挂饰红包。
เจ้าของร้านบอกว่าทางร้านมีของตกแต่งต่างๆ เช่นซองจดหมายสีแดง กระดาษตกแต่งหน้าต่างและโคมไฟจำนวนมากที่เตรียมไว้สำหรับตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสี่